คู่ที่ 5 นะครับยังอยู่กันที่เกมลีกเอิงฝรั่งเศสคู่นี้แข่งขันกันในเวลาตี 1เกมระหว่างโมนาโกพบกับลอริยองด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้โมนาโกต่อ 1 ลูกผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะทีมละ 1 ครั้งส่วนอีก 3 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของโมนาโกชนะ 3 แพ้ 2 โดยชนะโอเลียง 3-1 แพ้ลียง 1-3 ชนะโอแซ 2-1 แพ้มักเซ 0-1 และชนะการาตาสราย 1-0 โมนาโกเพิ่งผ่านเข้ารอบเฟรนช์คัพเมื่อกลางสัปดาห์ในลีกอยู่กลางตารางอันดับที่ 9 ห่างไปที่ยุโรปอยู่ 7 คะแนนครับขุมกำลังมีปัญหาไม่น้อยโดยมาดูคูลิบาลีกองกลางกิโลเคเลอร์กองหลังและสตานิสติดโทษแบนพร้อมกันทั้งหมดส่วนกลุ่มตัวเจ็บยังมีอยู่เพียบคริสติยองมาวินซ่ากองหลังลูคัสฮาเด็กสกี้ในทวารโมฮัมเหม็ดซาลิสูกองหลังปาเป้คาบราวกองกลางและทาคุมิมินามิโนะกองหน้าชวดลงสนามทั้งหมดทางด้านของเวเดซอนแบ็คขวาอันซูฟาติกองหน้าและพอปอกบากองกลางต้องเช็คความฟิตขณะที่2แข้งเซนิกัลเกรแปงดิยาต้ากองหน้าและลามินกามาร่ายังติดภารกิจกับทีมชาติในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นคาดว่าเซบาสเตียนโปโกโยลี่กุนซือใหญ่เตรียมจัดทีมด้วยระบบ 4-4-2 คู่น่าจะเป็นมิก้าบีเรกลาตาข่ายร่วมกับโฟลาลินโบโลกุลแดนกลางเดนิสซากาเรียคุมเกมร่วมกับอาลาชีบองบ้าปีกสองฝั่งเป็นแมกเนสอาคลิอูเซ่และอเล็กซานโดโกโรวินแนวรับวางเอริกไดเออร์ยืนเซนเตอร์ร่วมกับไคโอเอนริเก้ขนาบข้างด้วยยอแดนเตเซ่และคาซูมวัตตาร่าด่านสุดท้ายฟิลิปคอนเฝ้าเสาฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเลอลียองชนะ 3 เสมอ 2 ด้วยชนะอัลส์ลียองเนส 3-1 เสมอเมส 1-1 ชนะเลอโซลีเย่ 7-0 เสมอสตาร์บุก 0-0 และชนะลียง 1-0 ลอลียองผ่านเข้าสู่รอบเฟรนช์คัพมาหมาดๆในลีกอยู่อันดับที่ 12 เหนือโซนเพลย์ออฟหนีตกชั้นอยู่ 5 คะแนนครับสภาพทีมจะได้อาเธอร์อาวองและดาแรงยองวา2แข้งทีมชาติเคเมรูนเสร็จภารกิจในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นกลับมาพร้อมเป็นตัวเลือกแต่ปาโนสคาเซริสกองกลางกริสเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังและไอเยกุลตูเร่กองหน้าเจ็บหัวเข่าลงเล่นไม่ได้ทั้งคู่ด้าน3กองหลังอย่างอับดูไลฟรายเจ็บข้อเท้าอีซักตูเร่เจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังดารองยองวาก็เจ็บบริเวณเดียวกันต้องเช็คความฟิตทั้งหมดกุนซือโอลิวิเย่ปานตาโรนี่จัดทีมด้วยระบบ 3-4-3 หน้าเป้าจะวางซองบูซูมาโนลาตาข่ายร่วมกับชองวิตตอร์มาเคนโกและปาโบปาชิสห้องเครื่องบัญชาการโดยโรรองอาเบเกลและอาตูอาวองขนาบข้างโดย2วิงแบ็กโยเอลเอมบูกาและอาเซนคูอาซี3เซนเตอร์แบ็กจะมีมอนตาซาชาบี้ทำงานร่วมกับบาโมเมอิเต้และดารองยองวาด่านสุดท้ายอีวองเอมโบโกรับหน้าที่เฝ้าเสาทัศนะโมนาโกเกรดบอลเหนือกว่าแต่อยู่ในสภาพที่ไม่สมบูรณ์เท่าที่ควรมีทั้งตัวเจ็บและตัวแบนต้องปรับทับกันให้วุ่นเกมนี้ได้เล่นในบ้านน่าจะเดินหน้าลุยตามสไตล์ขณะที่ลอริยองเน้นปลอดภัยเอาไว้ก่อนช่วงหลังเก็บแต้มได้อย่างต่อเนื่องดูแล้วนัดนี้มีโอกาสบุกไปยันเสมอกลับออกไปครับฟันธงรองลอริยองเอาอยู่เสมอกันไป 1-1 คู่ที่ 6 เกมแชมเปี้ยนชิพอังกฤษในเวลาตี 3นะครับเกมระหว่างเวสต์บรอมวิชพบกับมิดเดิลสโบรด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เสมอเวสต์บรอมวิชผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นมิดเดิลสโบรที่เอาชนะไปได้ 4 ครั้งส่วนเวสต์บรอมวิชเอาชนะไปได้ 1 ครั้งฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเวสต์บรอมวิชชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 โดยเสมอสวอนซีซิตี้ 1-1 แพ้เลสเตอร์ซิตี้ 1-2 แพ้สวอนซีซิตี้ 0-1 ชนะควีนส์ปาร์ค 2-1 และแพ้บริสตอลซิตี้ 1-2 เวสต์บรอมวิชเพิ่งผ่านเข้าสู่รอบ 4 FA ครับหลังชนะสวอนซีซิตี้เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาส่วนในลีกอยู่อันดับที่ 18 เหนือโซนตกชั้น 7 คะแนนครับสภาพทีมต้องรอทดสอบความฟิตของเจตวันเลสที่เจ็บน่องขณะที่โอลิเวอร์บอสต็อกขาหักและแชมมี่บาร์นี่โอเดเจ็บกล้ามเนื้อลงเล่นไม่ได้ทั้งคู่นอกจากนั้นโทบี้คอเลียที่ยืมตัวมาและบาดเจ็บอยู่ถูกต้นสังกัดอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรียกตัวกลับไปกุนซือรักษาการเจมส์มอริสันจัดทีมด้วยระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าจะส่งเอาเน่แฮกเกโบจบสกอร์แผงมิดฟิลด์จะส่งคาลันแกลนทำงานร่วมกับอเล็กหมูวัตและมิกกี้จอห์นสตันโดยมีอุสมานเดียกิเต้กับซามูเอลอีลิงคุมห้องเครื่องแนวรับเนตฟิลิปยืนเซนเตอร์ร่วมกับชาลีเชเลอร์สองฟูลแบ็กจะเป็นจอร์จแคมเบลกับคาลัมสไตล์ด่านสุดท้ายโจไวสมิธเฝ้าเสาฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของมิดเดิลสโบรชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 โดยแพ้ฟูลแลม 1-3 ชนะซาเธมป์ตัน 4-0 แพ้ดาร์บี้เคาน์ตี้ 0-1 แพ้เฮาซิตี้ 0-1 และเสมอแบล็กเบิร์นโรเวอร์ 0-0 มิดเดิลสโบรเพิ่งตกรอบ 3 FA คัพหลังพ่ายกับฟูลแลมจากพรีเมียร์ลีก 1-3 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาส่วนในลีกอยู่รองจ่าฝูงตามหลังโคเวนทรีซิตี้อยู่ 6 คะแนนสภาพทีมจะขาดอเล็กบานกูราอันฟี่โจนคาลัมวิสเทนดาราดเลนีแฮนเดวิดสแตเล็กและจอร์จเอ็ดวูนสันรวมถึงคาลี่เซเน่ไลลี่แม็กกรีและเซนี่เดียงซึ่งบาดเจ็บทั้งหมดกุนซือคิมเฮลส์เบิร์กจัดทีมด้วยระบบ 3-4-2-1 หน้าเป้าจะส่งเดราโนเบิร์กซ็อกจบสกอร์โดยมีมอร์แกนวินเชเกอร์กับทอมมี่คอนเวย์ปั้นเกมรุกสนับสนุนแดนกลางเป็นเฮเดนแฮกนี่คุมเกมร่วมกับไอเดนมอริสขนาบข้างด้วย2วิงแบ็กแซมซิเวล่ากับสแวร์นีปานแนวรับเป็น3ประสานลุกไอลิงยืนเซนเตอร์ร่วมกับอดิสันมารองดาและแมตต์ทาเกตด่านสุดท้ายเป็นโชบรินรับหน้าที่เฝ้าเสาทัศนะเวสต์บอมวิดนั้นยังหาฟอร์มเก่งไม่เจอแม้เปลี่ยนโค้ชแล้วเกมนี้ได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์ครับแต่อย่างไรก็ตามโบโลช่วงหลังก็ผลงาน drop ลงมาด้วยเกมรุกเพิ่งกลับมายิงได้ใน2เกมหลังสุดดูแล้วสูสีเรทนี้นะให้เชียร์เวสต์บอมวิดในฐานะเจ้าบ้านน่ามีลูกฮึดให้เห็นฟันธงเวสต์บอมวิดสกิดใจ 2-1 คู่ที่ 7 เป็นเกมลีกา 2 เยอรมันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งครับเกมระหว่างเบาชไวพบกับมักเดบวกด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เสมอมักเดบวกผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นบาวชไวที่เอาชนะไปได้ 3 ครั้งมักเดบวกเอาชนะไปได้ 1 ครั้งและอีก 1 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของบาวชไวชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 โดยชนะชาเก้ 2-1 ชนะดิดิโมเดนเดส 3-2 เสมอโฮสไตคีน 1-1 ชนะไกเซอร์สเลาเทิร์น 2-0 และแพ้แฮร์ธ่าเบอร์ลิน 0-1 เบ่าฉวายไต่ขึ้นมาอยู่อันดับที่ 13 หลังเปิดบ้านเฉือนชาวเก้ 2-1 เมื่อปลายปีที่แล้วอยู่เหนือพื้นที่เพลย์ออฟหนีตกชั้นแค่ 3 คะแนนครับสภาพทีมจะขาดโฟเลียนฟลิกเฟเดริก ยาเคลและลีโนเทมเปลมานที่บาดเจ็บคาดว่ากุนซือไฮเนอร์บัคเฮาจัดทีมด้วยระบบ 3-4-2-1 หน้าเป้าจะส่งเอเรซาน ยาดิมซี่ล่าตาข่ายโดยมีโรบินเฮาเซอร์และคริสเตียนคอนเต้ปั้นเกมสนับสนุนแดนกลางวางมัตเตชานไอเดินคุมห้องเครื่องร่วมกับมักซ์เมลีขนาบข้างใน2วิงแบ็กอย่างโยฮานโกเมสและเลออนเบลแนวรับ3เซนเตอร์แบ็กประกอบด้วยลูคัสเฟรนเคิร์กทำงานร่วมกับพัชชิกเอ็นโคอาและสเวนโคเลอร์ด่านสุดท้ายทอนโทรเบนฮอปมานรับหน้าที่เฝ้าเสาฟอร์ม5นัดหลังสุดของมักได้บวกชนะ 4 เสมอ 1 โดยชนะอูม 4-2 ชนะวินเตอร์ตู 2-1 ชนะไกเทอร์สลาเทิร์น 3-2 เสมอโฮสไตคีน 3-3 และชนะแฮร์ธ่าเบอร์ลิน 2-0 มักได้บวกหนีตาสุดชีวิตโดยเก็บ 7 แต้มจาก 3 เกมหลังสุดส่งท้ายปี 2025 ไต่ขึ้นมาอยู่อันดับที่ 15 ของตารางมีแต้มเท่ากับพื้นที่เพลย์ออฟหนีตกชั้นสภาพทีมจะขาดอเล็กซานเดอร์อาวโฮสตอมคอนเนอร์เคมปริกสกี้เอดินโซโกวินชองอูโกเนส ลูก้า ไฮรีไลเนนและซามูเอล โรลิกซึ่งบาดเจ็บทั้งหมดกุนซือแพทริกแซนเดอร์ที่เพิ่งเข้ามารับงานคุมทีมเมื่อช่วงกลางเดือนธันวาคมที่ผ่านมาจะจัดทัพด้วยระบบ 4-3-3 แนวรุกเป็น 3 ประสานโนอาเพลสลาตะข่ายร่วมกับมาเตอุสชูคอฟสกี้และบาลิสอาติกแดนกลางเป็นการทำงานร่วมกันของลาลินอูไลส์ซิลาสนากาและฟรังโกชมิดหลังบ้านเป็นมาคุตมาตินเซนยืนเซนเตอร์ร่วมกับโทเบียสมุลเลอร์โดยมีฟิลิปแฮเชอร์และอเล็กซานเดอร์โนเลนแบเกอร์ขนาบข้างด่านสุดท้ายโดมินิกไรมันเฝ้าเสาทัศนะคู่นี้ต่างต้องการแต้มเพื่อหนีตกชั้นแนวโน้มดีพอกันบ่าวชไว้ได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์ซึ่ง 3 เกมหลังสุดเก็บไปถึง 7 แต้มขณะที่มักได้บวกชนะรวด 2 เกมหลังนอกบ้านดูแล้วสูสีมุมเจ้าเปิดกว้างอย่างไรก็ตามเรทนี้แนะให้เชียร์บ่าวชไว้ในฐานะเจ้าบ้านฟันธงบ่าวชไว้เบียดเข้าป้าย 2-1 ปิดท้ายในเกมคู่ที่ 8 ครับลีกา 2 เยอรมันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งเกมระหว่างดุยเซลดอฟพบกับบิเลเฟลด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เสมอบิเลเฟลผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นดุยเซลดอฟที่ชนะไปได้ 2 ครั้งบิเลเฟลเอาชนะไปได้ 1 ครั้งลีก 2 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของดุยเซลดอฟชนะ 2 แพ้ 3 โดยชนะลิเบเรส 3-1 ชนะกลอยเทอร์เฟิร์ส 2-1 แพ้อันเวสแบก 0-1 แพ้ชาวเก้ 0-2 และแพ้ดิดิโมเดนเดส 1-2 ดุยเซลดอฟชนะเกมลีกนัดล่าสุดส่งท้ายปี 2025 พร้อมขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ 16 พื้นที่เพลย์ออฟหนีตกชั้นโดยมีแต้มเท่ากับมักได้บวกอันดับที่ 15 สภาพทีมจะขาดเยสเปอร์ดาลันที่ติดโทษแบนรวมถึงกลุ่มตัวเจ็บอย่างโฟเรียนช็อคยูเลียนเฮดเวอร์โซติลิสอเล็กซานโดปูลอสทิมรอสมันและวานเกียลุนดัสฟีดิกสันที่บาดเจ็บทั้งหมดกุนซือมาคุดอันฟังจัดทีมด้วยระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าจะเป็นเซเดริก อิสเทนจบสกอร์โดยมีโฟเรียน มุตลียาปั้นเกมร่วมกับซินต้า อันเปลคัมและคริสเตียน ลาสบุเซอร์ ห้องเครื่องใช้งานอานูอา เอลอาซูรีคุมเกมร่วมกับเคลาซิมาซูโซแผงรับจะเป็นเคนเนตชมิดยืนเซนเตอร์ร่วมกับเอเลียส เอกูลี่แบ็กสองฝั่งเป็นชิม โอแบดอฟกับเอมานูเอล อิโยดาด้านสุดท้ายโฟเรียน คัสเทนไมเออร์ เฝ้าเสา ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของบิเลเฟล ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 โดยชนะฮันซ่าลอสต็อก 1-0 เสมอแฮร์ธ่าเบอร์ลิน 1-1 เสมอไกเซอร์สลาวเทน 0-0 แพ้โบคุม 0-1 และแพ้พลอยเทนมึนสเตอร์ 1-2 บิเลเฟลได้แค่ 2 แต้มจาก 5 เกมลีกหลังสุดของปี 2025 หล่นมาอยู่อันดับที่ 14 เหนือโซนแดงแค่ 2 คะแนนครับ สภาพทีมจะขาดแดเนียล ริชเตอร์ เยเรดี้ ฮิลเตอร์มาน โรเบิร์ต อูดิคริส และแวซอง โอคานซีที่บาดเจ็บกุนซือมิเชล คเนียส จัดทีมด้วยระบบ 3-4-3 แนวรุกวาง นาเรนเรน บาซี่ยืนหน้าเป้าล่าตาข่ายร่วมกับมอนยูโมมูลู และมาริอุสเวิร์ดห้องเครื่องใช้งานสเตฟานโน รุโซ กับมาเอล คอบอส ยืนตรงกลางร่วมกันวิงแบ็กจะส่งชิม ฮันแวเกอร์ กับเฟริก ฮาร์กมันวิ่งขึ้นลงริมเส้น 3ประสานเซนเตอร์แบ็กจะเป็นเลออน ชไนเดอร์ เล่นร่วมกับมักซิมิเลียน เกสเชอร์ และโยเอล เฟเดริก ด่านสุดท้าย โยนัส เคอร์เคน เฝ้าเสา ทัศนะคู่นี้หนีตกชั้นเช่นกันระยะห่างกันแค่ 2 คะแนนนะครับดุยเซลดอฟอาจจะฟอร์มไม่ดีนักแต่มีแนวโน้มกระเตื้องขึ้นมาแถมได้เปรียบในฐานะเจ้าบ้านขณะที่บีเลเฟลนอกบ้านมีแต่ทรงกับสุดดูแล้วดุยเซลดอฟเอาอยู่หน้าเบียดคว้า 3 แต้มต่อหน้าแฟนบอลของตนเองฟันธงดุยเซลดอฟเบียดคว้าชัย 2-1 สำหรับทีเด็ด 8 ตัวเน้นๆ by BKK Man ในค่ำคืนของวันศุกร์ที่ 16 มกราคม ใส่เลยเอสปันยอล อตาลันตา อันแทรกแฟรงก์เฟิร์ต ลิว ลอริยอง เวสต์บอมวิด บาวชไวดุเซลดอฟและนี่คือ 8 ตัวชัวร์จริง by BKK Man คัดสรรมาให้แล้วนะครับ
ส่วนใครนะครับที่อยากจะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผม Bkk Man เดี๋ยวทิ้งลิงก์มาให้ด้านล่างนี้นะครับก็จิ้มมันเข้าไปได้เลยครับเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับมุมมองเรื่องของฟุตบอลกันและย้ำกันอีกครั้งวันนี้ห้ามพลาดกับกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆ
ร่วมทายผลสกอร์คู่ระหว่างเอสปันยอลพบกับจิโรนา
โดยคอมเมนต์ทายผลใต้คลิปนี้นะครับทายถูกแคปหน้าจอส่งไปที่ @LSBKK อย่าลืมมีแอดนำหน้านะครับรับไปเลย100 บาทสุดท้ายนี้ฝากติดตามผลงานวิเคราะห์บอล by Bkk Man การันตีกินเต็มทุกคู่ไม่เชื่อก็ขอเชิญทุกท่านมาพิสูจน์ดูกันได้เลยนะครับส่วนใครที่อยากจะเข้ามาพูดคุยแนะนำหรือให้กำลังใจกับผม Bkk Man ผมยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นครับอย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแล้วพบกันในคลิปใหม่ๆทุกๆวันขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ